เบี้ยแก้ม่วงเพชรกลับ กลับร้ายกลายเป็นดี หลวงพ่อนุ่ม วัดนางใน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง หลวงพ่อนุ่ม ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดอ่างทอง โดยเฉพาะเบี้ยแก้ของท่าน เบี้ยลูกนี้สวยสมบูรณ์มาก เป็นเบี้ยม่วงเพชรกลับ พลิกดวง ซึ่งเป็นเบี้ยที่หาได้ยาก ปรอทเดิมไม่รั่ว ปิดทับด้วยชันโรงเต็มท้องเบี้ย เก่าถึงอายุ เขย่าดังคลุกคลุก เสียงปรอทดังฟังชัดเจน ตามสูตร ท่านเป็นอีกหนึ่งพระคณาจารย์ดังของจังหวัดอ่างทอง ควบคู่ไปกับหลวงพ่อพัก วัดโบสถ์และหลวงพ่อคำ วัดโพปล่ำ วัตถุมงคลที่สร้างและปลุกเสกเอาไว้ มีมากมายหลายชนิด แต่ที่รับความนิยมสูงเพราะมากล้น ประสบการณ์ก็คงหนีไม่พ้น เบี้ยแก้ของท่าน ท่านได้ศึกษาพระเวทวิทยาคมพร้อมทั้งศัพท์วิชาต่างๆ กับพระอธิการพ่วง ต่อมามาศึกษากับพระครูธรรมสารรักษาอ้น วัดบุพาราม พระอุปัชฌาย์ซึ่งมีชื่อเสียงในจังหวัดสุพรรณบุรีในสมัยนั้น และท่านได้ศึกษาด้วยตนเองจากตำราโบราณต่างๆ อย่างเชี่ยวชาญ ตลอดจนท่านยังเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ อีกทั้งยังแลกเปลี่ยนวิชากับอีกหลายพระคณาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพัก วัดโบสถ์หลวงพ่อคำ วัดโพปล่ำ จะไปมาหาสู่กันอยู่เสมอๆ ซึ่งจะเห็นว่าเบี้ยแก้ของท่านทั้งสามสำนักจะมีลักษณะใกล้เคียงกันมาก แต่ถ้าพบเห็นบ่อยๆ เคยสัมผัส และมีความรู้ความชำนาญอยู่บ้าง ก็จะเป็นเรื่องง่ายในการพิจารณาแบ่งแยกลักษณะเบี้ยแก้ของแต่ละสำนัก เพราะลึกๆแล้วอย่างไรก็ตาม เบี้ยแก้ของแต่ละที่แต่ละสำนักก็จะมีวิถี มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนั่นเอง เบี้ยแก้ของพ่อนุ่ม วัดนางใน และการสร้างวัตถุมงคลประเภทเบี้ยแก้ของท่านนั้น เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราชใดนั้นไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ แต่จากการคาดคะเน หลวงพ่อนุ่มได้รับอาราธนามาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสที่วัดนางในธรรมิการาม นำโดยนายเผ่า ชัชวาลยางกูล คณบดีและเป็นเจ้าของตลาดสดในอำเภอวิเศษชัยชาญ ตรงกับปีพุทธศักราช 2469 ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลเมื่อปีพุทธศักราช 2473 และได้เป็นพระอุปัชฌาย์ในปีพุทธศักราช 2477 จึงมีการคาดกันว่าหลวงพ่อนุ่มท่านน่าจะเริ่มสร้างเบี้ยแก้ให้แก่ญาติโยม เป็นการเฉลิมฉลอง ไม่ปีใดก็ปีหนึ่งในปีนั้นๆที่เอ่ยมา และเท่าที่พบเห็นเล่นหาเป็นสากลเบี้ยของท่านจะเป็นเบี้ยเปลือยไม่มีการถักเชือกแต่อย่างใดเบี้ยแก้ เป็นเครื่องรางของขลังทำด้วยเบี้ยจันทร์ซึ่งเป็นหอยทะเลชนิดหนึ่ง บรรจุปรอทเอาไว้ภายใน แล้วปลูกเสกด้วยอาคม สร้างมาแต่ครั้งโบราณ มีความเชื่อว่าใช้แก้กันได้สารพัด ป้องกันคุณไสยต่างๆ ป้องกันภูตผีปีศาจ ป้องกันไข้ป่า ป้องกันยาพิษยาสั่ง ป้องกันและแก้พิษจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้ แก้กลับร้ายกลายเป็นดี จะมีคุณสมบัติในเรื่องช่วยให้เรื่องร้ายๆ หรือเรื่องที่ไม่ดีต่างๆ ให้กลับกลายเป็นดี จุดสำคัญของคำว่าเบี้ยแก้ที่มีความหมายว่า แก้ในสิ่งที่ไม่ดี ให้กลับเป็นดีขึ้นได้ หลวงพ่อนุ่ม ธรรมารโม วัดนางในธรรมิการาม ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัด สร้างวัตถุมงคลไว้หลายอย่าง เช่น เหรียญปั๊ม เหรียญหล่อ พระเนื้อผง พระเนื้อดินเผา เป็นต้น วัตถุมงคลทุกชนิดล้วนแล้วแต่เป็นที่นิยมและเสาะหาของนักสะสมวัตถุมงคล สำหรับเบี้ยแก้นั้นเป็นที่นิยมกันมากเช่นกัน เนื่องด้วยมีประสบการณ์ต่างๆมากมาย เบี้ยแก้ที่ได้จัดสร้างไว้ มีทั้งเบี้ยพลูซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับของหลวงพ่อพัก จันทสุวรรณโน อดีตเจ้าอาวาสวัดโบสถ์และเบี้ยจันทร์ซึ่งเป็นหอยเบี้ยขนาดเล็ก มีสีขาว นิยมให้เด็กและผู้หญิงห้อยคอ ลักษณะเบี้ยของหลวงพ่อนุ่ม ถ้าเป็นเบี้ยพลูด้านหลังเบี้ย จะเหมือนกับเบี้ยของพระเกจิสายวิเศษชัยชาญอีกหลายรูป ลักษณะเบี้ยของหลวงพ่อนุ่ม ถ้าเป็นเบี้ยพลูด้านหลังเบี้ย จะเหมือนกับเบี้ยของพระเกจิสายวิเศษชัยชาญอีกหลายรูป ถ้าสังเกตที่ด้านใต้ท้องเบี้ยจะเห็นว่าการอุดชันโรง จะอุดปิดเกือบเต็มใต้ท้องเบี้ย ส่วนเบี้ยจันทร์จะอุดเกือบเต็มเช่นกัน แต่สังเกตดูจะเห็นว่ามีฝ้าขาวปกคลุมอยู่ เนื่องจากหลวงพ่อนุ่มจะปิดทับด้วยกระดาษสาบางๆอีกทีหนึ่ง ปัจจุบันเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มหาได้ยากยิ่ง หลวงพ่อนุ่มปกครองวัดนางในเป็นเวลา 30 ปี กระทั่งเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2497 ท่านมรณภาพสิริอายุ 71 ปี พรรษาที่ 51 ปัจจุบันวัดนางในธรรมิการามและบรรดาศิษย์จัดวันทำบุญประจำปี ตรงกับเทศกาลตรุษจีน เป็นงานที่ใหญ่โต ทางวัดเปิดโอกาสให้ประชาชนปิดทองรูปหล่อหลวงพ่อนุ่ม มีประชาชนและชาวอ่างทองไปร่วมงานทุกปี แม้ท่านจะมรณภาพไปแล้ว แต่ชื่อเสียงเรียงนามยังอยู่ในศรัทธาตราบจนปัจจุบัน